ไหวไหมครับ ไหวไหมครับ ไม่ผมถามตัวเอง
พี่กุ้งมาร้องงานนี้แดนเซอร์เยอะกว่าทุกงานเลยนะครับ
โอ้ เล่นแล้วมัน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 เหนื่อยนะจะบอกให้ มันไม่เหมือนสมัยหนุ่มๆนะฮะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะคนนี้ใครนะครับ เสียงปรบมือสำหรับพี่โจ้เฉลิมศักดิ์นะครับ ใช่ไหมฮะ
สวัสดีครับ
เอ่อ The Golden Song Season ห้านะครับ นี่คนนี้เลย Golden Song Season ห้า แล้วก็ยังเป็นกิ๊กดูสงครามเพลงเงาเสียงของพี่ต้องนครเวชสุภาพรถ้าเกิดใคร
ครับ
เปิดไปเจอใน YouTube คนนี้แหละครับ
แต่
โดนแป้งหรือเปล่าฮะ
ไม่โดนครับไม่โดน
อ๋อชนะเลิศนะ
ได้แชมป์ครับ แต่แต่งานหลักจริงๆคือเป็นผู้จัดการกุ้งครับ
โอเค โอ้ยเดี๋ยวซิปไม่ให้ลูกดีกว่า <laughs> หล่นมาหน่อยนึงครับก็ ขอขอเหลาสักหน่อยนึงคือเมื่อประมาณประมาณสักสามสี่อาทิตย์ที่แล้วหลายๆท่านก็คงจะทราบเกี่ยวกับข่าวคราวภาคใต้ที่ถูกน้ำท่วมนะครับก็ตอนตอนดูข่าวเนี่ยมันรู้สึกเหมือนตัวเองตอนเมื่อประมาณปีห้าสี่ยังไงอย่างนั้นเลยมีบ้านท่านไหนบ้างครับที่ถูกน้ำท่วมชูมือหน่อยแล้วมีไหมฮะโดนใช่ไหมฮะโดนโดนคือปีห้าสี่เนี่ยโดนกันแทบทุกนั้นเลยโดยเฉพาะท่านที่อยู่ละแวกที่รังสิตใช่ไหมฮะบ้านผมก็ประมาณนี้เลยตอนนั้นนะอยู่แค่นี้ฮะคราวนี้หน้าบ้านนะฮะถ้าในบ้านมันจะเข้าไปประมาณครึ่งแข้งมีความรู้สึกมันเจ็บปวดหัวใจจริงๆตอนนั้นมันมันพอเห็นน้ำเราเราไปยืนอยู่บนชั้นสองเราก็เห็นน้ำมันก็ไหลไปไหลมาแล้วสักพักนึงจะมีหนูหนูหนูตัวเล็กๆอะหนูมันก็วิ่งว่ายน้ำไปแล้วสักพักนึงมันก็มีงูตามว่ายตามผมมีความรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันอนาถใจจังเลยอ่ะแล้วมัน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 ทรมานมากข้าวเครื่องก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ทานอาหารนี่เป็นอันดับแรกนะครับที่สำคัญมากๆสำหรับการที่ช่วยเหลือคนน้ำท่วมโอเคเขาบอกให้ไม่ต้องพูดมากแล้ว
ไม่ผมบอกว่าพูดเยอะกว่านี้อีก
อ๋อโอเคโอเคก็ขอขอบพระคุณนะครับที่หลายๆท่านมามาให้กำลังใจแล้วก็มาช่วยกันรู้สึกจะเป็นการบริจาคโดยสแกนก็มีใช่ไหมครับใช่ไหมชิพโชใช่ไหมมีการสแกนจ่ายด้วย
สแกนสแกน คิวอาร์ตรงนู้นได้เลยนะฮะ
คิว อาร์ ตรงโน้นได้นิดๆหน่อยๆสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทมันก็จะเป็นเงิน
มีกล่อง ครับ
ก้อนใหญ่ๆนะครับเอาละครับตอนนี้มีศิลปินอีกหลายๆท่านซึ่งจริงๆแล้วนะผมเป็นคนที่ขี้คุยมากชอบพูดจนแบบน้ำไหลไฟดับแต่วันนี้
ครับ เอาเอาไว้ค่อยมาเล่นเอาไว้ค่อยมาเล่นที่นี่แบบเต็มๆแล้วกันครับ
พูดไม่ค่อยได้ใช่ แล้วใครจะจ้างอะครับอ่ะ
มา
เพลงต่อไปนี้คิดว่าอะไร